สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง Sky เอส ที ดี นะโอ้ย มาทำไมมาทำไมวันนี้เราจะมาโชว์หมา เดี๋ยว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  เดี๋ยววางก่อน ตัวนี้ชื่อเทนเทนนะ เทนเทน ต้อนรับพี่ๆหน่อยต้อนรับพี่ๆหน่อยเร็ว สวัสดีครับผมชื่อเทนเทนครับ เดี๋ยวแม่มานะ ตัวนี้ชื่อมู่มู่ตัวเมียตัวนี้ตัวเมีย ตัวเมีย เอาไปแล้ว ส่วนเทนเทนชื่อเทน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 ตัวผู้ เอา เอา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 ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แย่ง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  นี่มา เทนเทน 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 มันไปไหนมันนี้ มีคลิปสั้นนะเนี่ย เราคุยใครอะ เทนเทน เนี่ยไม่งั้นจบจบคลิปเพียงเท่านี้นะ